สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมมิสเตอร์กิมนะครับ วันนี้มาอยู่ที่คลอง13หนองจอกนะครับ นี่ฮะ ไม่รู้จะไปไหนครับ ช่วงนี้ไปไหนก็ลำบากนะครับ เชื้อโรคมันเยอะก็ลงคลอง ไม่ค่อยมีใครครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนเลยนะฮะถนนเส้นหนองจอกเลย รถก็จะวิ่งไปวิ่งมาเสียงก็จะดังนี่ฮะผม ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ3 คัน ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า วันนี้ผมจะได้ ปลากระมังกลับไปทอดกี่ตัว วันนี้มาตกปลากระมังครับ เน้นปลาเล็ก เพราะว่า หมายปลาใหญ่ๆเข้าไม่ได้ครับ ช่วงนี้คนมันเยอะ ก็ต้อง ระยะห่างทางสังคมด้วยครับ วันนี้มากับ คุณเสถียรครับ นั่งกินข้าว เล่นหำตัวเองอยู่นู่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ ระหว่างที่ปลามันเข้ามาฉวยเหยื่อ แต่ตอนนี้เริ่มมีอาการนะครับ ผมตีเหยื่อลงไป ประมาณสัก 5 นาทีได้ มาดูกันนะครับ ฝากติดตามช่องเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ เป็น ส่องลุยส่องหมายกับมิสเตอร์กิมนะครับ เพราะว่าตลอนน่ะมันไปซ้ำกับคนอื่นเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะได้กี่แต้มวันนี้ปลากระมังนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันได้เลย มาดูปลาตัวแรกกันครับ ว่าเป็นอะไร มันขึ้นลงลำบากครับ อาจจะเห็นแค่มุมเดียวนะฮะเพราะว่ามันชันมากครับ ระหว่างคลองนะฮะคันที่สองเริ่ม มาแล้วหนึ่ง ตะเพียนนะ นี่ครับ รวมเลยครับตอนนี้ มีขยงกับกระแหทอง มาคู่เลยฮะ ครับเดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูอีกทีมันค่อนข้างจะถ่ายลำบากครับนี่ฮะ ไซส์งามๆครับ เพราะว่า มันเป็น คันสูงชัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยโอ้ย โอ้ สร้อยนะครับ สร้อย ได้สวย ปลาใหญ่ขึ้นนะ ได้กินเหยื่อ ขยงไซส์งามๆเลยครับไข่ทุกตัวขยงใหญ่ ยอดเลยครับ ขยงใหญ่ อ้วน ครับตอนนี้ก็กินมาเรื่อยๆครับ ก็ปลาก็เริ่มเข้าอากาศมันก็เริ่มจะร้อน ปลาก็จะเริ่มกินดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้จะลำบากหน่อยเพราะว่าน้ำมันยุบลงมาเยอะครับแล้วก็ลงมานั่งกันข้างล่างจะไม่ค่อยมีที่ตั้งกล้องเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็ได้มาหลายแต้มนะครับ 4-5 แต้มแล้ว เป็นปลาธรรมชาติแท้ๆเลยครับคลอง13ครับ น้ำก็ เหมือนกับลอกคลองใหม่ครับก็น้ำก็ลึกพอสมควร ปลาดีครับวันนี้ขยงมีตัวใหญ่ๆครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครับ
โอ้ครับ ไม่คิดว่าคลอง13จะมีไอโบ้ครับ ไอโบ้
ครับมาแล้วครับไอโบ้
โอ้โหครับเหลือเชื่อ คลอง13จะมี
ปลานิลใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปครับ โอ้โห
ตอนนี้ 13
11 โมงครึ่งก็ได้ปลาขึ้นมาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปตรง ต้นไม้ไผ่ตรงร่มตรงนี้มันร้อนร้อนนะฮะอ้าวลุงเขียนปั่นขึ้นมาแล้วครับ ปลาอะไรลุง มาแล้วเว้ยร่อนใหญ่ร่อนใหญ่ ไอ้สวยมากเลย ฮะขอดูหน่อยลุงโอ้โห ตัวแม่ง โอ้โห สุดๆไปเลยเดี๋ยวผม จะย้ายมาตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนู้นมันร้อน ย้ายมา
จับยังไงวะ
ใต้ต้น กอไผ่นี่มันจะร่มๆหน่อย เดี๋ยวมาดู ครับผิดคิ้วครับ โอ้ย
ทำไงอ่ะที่เดิมเหรอ
ใช่ ปากกายครับตัวโคตรใหญ่เลยครับ มันไปกิน 0.5 ครับมันไม่ เกี่ยวข้างด้วย หลุดไปเลย ว้าย เดี๋ยวมารอลุ้นกันใหม่ครับ โดดหลุดไปเลย ไข่เต็มท้องทุกตัว แต่จับต้องระวัง ครับตอนนี้ก็3 โมงเย็น ตั้งแต่ทำปลากายตัวนั้นหลุดไปก็เงียบเลยครับ มารอลุ้นช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะโดนสัตว์ใหญ่ไหมเพราะว่าเห็นสวายขึ้นอยู่ ลองมาดูช่วงเย็นอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ กลับบ้านแล้วเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์มันก็ไม่ดีทั้งสถานการณ์ไม่ดีทั้งการตกปลานะครับอากาศไม่ค่อยจะดีปลาในคลอง13ที่เคยกินจัดๆยังไม่กินเลยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า เราก็ จะมา ทำคลิปที่นี่อีกแต่วันนี้มารอลุ้นกันเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกเหยื่อแล้วก็ ถ่ายตัวปลาให้ดูครับ โอ้โห นะ ไซส์งามๆมาตัวหนึ่งแล้ว <laughs> ช่วงบ่าย ครับก็มาถึง ท้ายคลิปจริงๆครับตอนนี้ก็4 โมง ก็เตรียมตัวเก็บของกลับนะครับเพราะว่ามันเงียบมากฮะมันนานๆกินตัวหนึ่งอากาศมันก็เริ่มเย็นและทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้น เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะฮะ ทางด้านนู้นมี น้องๆเขาก็ คิดว่าน่าจะจบกันวันนี้ เดี๋ยวผมทยอยเก็บของกลับบ้านเสียงมันจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้ กับถนนเลยฮะเนี่ยฮะถนน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านค้า ผมก็ได้อาศัย กินข้าวจากร้านค้านี้นะฮะ ก็อาศัยตรงนี้ร่มดีครับมีกอไผ่มีอะไร โอกาสหน้าได้เจอกันใหม่ครับ วันนี้เดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายตัวปลาให้ดูนะครับ ครับวันนี้ก็ หมดเวลาแค่นี้นะครับกลับแค่นี้ก่อนมาดูปลาครับ แทบไม่ได้เลยฮะปลามันไม่กินนี่ฮะ ได้ 2 3 4 5 6 7 8ได้ประมาณ10ตัวได้มั้งครับก็ได้ นินหลงทางมาตัวหนึ่งนอกนั้นก็เป็นปลาเล็กๆครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับเป็นวันที่กินยากที่สุด คลอง13นะครับวันนี้ได้ใช้เหยื่อของไผ่เขียวกับมะขวิดนวดนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาอากาศดีๆจะมาแก้ตัวใหม่ครับสวัสดีครับ